แค่
นี่น้ำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาทำอะไรเนี่ย
นี่เลยนี่ในนี้มันตัวใส่มาม่าอะไรมันพอแต่มาม่ากินอร่อยอยู่นะ แล้วมันพออุ้ย
รู้มาแล้วไอ้นั่น ปลาแซลมอน
เอาได้ไหม ปลาแซลมอนเขายังเลยนะ
ยังไม่บอกว่ามันเด้อ
ยัง แต่ว่าที่นี่กลัวปลาแซลมอนได้ยินเป็นเนื้อมั้งนะที่ไหนเดี๋ยววะ เป็นหัวพวกเบาเลยอยู่จ้องค้ามเลย เป็นขีบมันบิด
เกิดได้บทเกิดอะไร
ฟองอะไรนั่นเลยหนักต้มยำ
มีใครได้ไหมลูก โอเคเคลียร์
เออ
ไม่เหรอหมดแล้ว
มาได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย
ตั้งไว้ก่อนก็ได้สิ
กุ้งบิน
กุ้งบิน ละละบินละละบิน
กุ้งกระโดด
อุ้ยอันนี้เนื้อสวยมากเลย
เนื้อแดงฉ่ำ หวานเจี๊ยบ
เอ้ยมามั่งอ่ะ แล้วก็กินมั่งอ่ะแล้ว วิดวันดูสิ เอลห้า
ปลาทูนี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรลงไปสลี
เดี๋ยวไปแล้วก็จะเดิน นี่นี่
นี่คอหักเลยนี่
ยังไม่สุกที่ให้มัน
ไม่ให้มันคอหัก
เออมันพอ
น้องคอหัก
น้องสอง
นี่นี่นี่ได้ไหมหรอ มันแต่เนื้อชุ่มฉ่ำจัง มันได้ไหม มานี่ได้ไหม
ว้าว
อุ้ยเจ็บเลย
กินได้ทุกคน
มา
นะ กินเปลือกมันแน่นอยู่
มันลองไปอย่างอีกที
มันก็พอดีอ่ะเออหนังกินมันมันมันแน่น
ไม่ต้องล้างเลยเลย
มานี่
มันจะจูบปางฟัง อืม